เอาละครับผมสสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Yomawari Night alone part ที่ หกกันแล้วนะครับผม ไปไปดูกันต่อเลย Let's go แต่น้องหมาเรากลับมาไงนะน้องหมาเราจะไม่กลับมาเลย โบโล <coughs> อ้าวอุ้ย อุ้ย ตะกี้มันตัวอะไรวะ ตะกี้มันตัวอะไรอะไรอะทุกคน มันมืดหมดเลย ทำไงดีอะเออเฮียโอ้โหโดนขยิวเอ้ยโดนตัวจิ๋วเข้าไปอีก ตะกี้เหมือนตัวเราจะหดลงไปนะ เอ้ยโอ้โหตะกี้มี ตะกี้ เห็นมีเครื่องหมายปริศนาขึ้นขึ้นด้วย แล้วจะออกไปแล้วจะออกตรงนี้ไปยังไงวะ หมุนติ้วติ้วติ้ว ไหนลองกดดิปั๊บอ่าจริงด้วย เราออกมาได้แล้วเย่เอ๊ะตรงนี้คือที่ที่ที่ไหนวะตรงนี้คือเราไม่ได้ยังไม่เคยมาวะ ฉันอยู่ไหน ฮะฉันอยู่ไหนอ่ะ I have to find the exit ฉันต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ โอ้เย่ แต่มันจะง่ายขนาดนั้นหรือเปล่านะ นี่ไง มันไม่ให้เราออกไปง่ายๆขนาดนั้นหรอกน้องหนู โอ้โหโอ้โห เอากูแล้วเอากูแล้วตะกี้มันตัวเหี้ยอะไรวะนี่ไง ตัวเบลิ่มมาเลย วิ่งหนีครับพี่น้อง โอเคไหนดูเคสดิโอเคตอนตอนนี้เราต้องหาทางออกให้ได้นะครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่ factory ว่ะ โอ้โหห่างจากบ้านเราโคตรไกลเลย ไกลกว่าที่พัดที่ที่เราที่เราไปตรงดาวดาวเทาอีก ตรงนี้เราอยู่ตรง factory ตรงนี้นะไอไอ โรงงานโรงงานเออ เปิดมาก็เจอของเจอของหนักด้วย เจอของแบบเบิ่มเบิ่มคือเรือ เจอของแบบคือเรือ โอเค ทางนี้มันจะไปได้เดี๋ยวเราออกไปขวานไปขวาน อันนี้ a big container อะไรวะ อ๋อคือฉันสามารถหลบตรงนี้ได้เลยลองลองหลบดิหลบปั๊บ เชดหลบตรงนี้หลบตรงนี้ได้ด้วยวะก็ออกไปปั๊บ ฮันเนาะโคตรเท่เลย ต้องมาเจออะไรอะไรอย่างนี้ด้วยวะเนี่ยต้องต้องเดินสำรวจให้หมดนะไม่ไม่งั้นเราไม่รู้ว่าทางออกมันอยู่ไหนไง เอ้ยเนี่ยใช่ปะ เรียบร้อยฉันออกฉันข้ามตรงนี้ไปไม่ได้โอ้โหข้ามไปไม่ได้จริงจริงดิ ทำไมเราทำไมเอ้ยโอ้โหมีเหรียญนั่งสองเหรียญอะตรงนั้นอะเห็นปะ เรืองแสงเลยอะเรืองแสงเรืองแสงแบบแสงวิ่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 ง อันนี้ทางตันใช่ปะไม่ตันแหละ ไม่ตันเหรออ๋อตันตันโอเค แสดงว่าทางนี้ยังไม่ใช่ ทางที่เราต้องไปสินะ เราต้องหาทางอื่น ต้องเดิน ทั่วแมปอีกแล้ว เฮ้ยทำไมเสียงหัวใจมันดังอ่ะดังตึกตึกตักตักโนโหนี่ไง ที่มาของเสียงหัวใจดัง คือไอ้ผีตัวตัวนี้แหละ เราจะไม่ยุ่งกับมันนะครับทุกคน แต่ภายในผมจะเล่นไม่ไม่ตัดเดี๋ยวผมจะเล่นแบบไม่ตายให้ดูเออ โอเคทางนี้ก็ ไปได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเป็นนักไต่ขอบละ นักไต่ขอบนักไต่ขอบ ค่อยๆเดินไปกันนะทุกคน เพราะว่าก็เหมือนที่ผมบอกอะ แบบถ้าเราไม่ส่องไฟฉายไปหามันเราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่มันอยู่ไหน คือเราหามันมันไม่เจออะพูดง่าย พูดง่ายพูดง่าย อย่า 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 วิ่ง วิ่งดิเฮ้ยวิ่ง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 เอาวิ่ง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  เก็บ stamina ก่อนวิ่งปลื้ด โอเค ดูเหมือนจะพ้นไอตัวไอตัวนั่นละ บอกกันว่าคลิปนี้นะทุกคนจะเป็นคลิปแรกที่ผม cast เกมนี้แล้วเล่นไม่ตายเออคอยดูเลย เชื่อมือได้เลย อะไรวะ แล้วตรงนี้ ทางขึ้นได้ สวยเก็บอีกให้เก็บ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  โอเค มันเจอโน้ตอะไรสักอย่าง ขึ้นมาแล้วโอ้โหโอ้โหมันก็สูงเหมือนกันนะ สูงเหมือนกันนะเนี่ย โคตรสูงเลยอะ ทุกคนได้ได้ยินเสียงเสียงเครื่องจักรปะ แบบบางครั้งมันทำให้เราหลอนหลอนหูอะ ปะวิ่งวิ่งวิ่ง เรามาถูกทางไหมเนี่ยไม่ใช่กูหลงทางอีกนะเว้ย โอ้โหอะไรวะเชี่ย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 วิ่ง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 เรียบร้อยตก วายวายวายสมหน้าสมหน้าสมหน้าเมื่อแต่ตะกี้มันคือตัวอะไรวะ วายวายวายจะจะจับฉันเหรอเร็วไปร้อยปีอย่า เร็วไปร้อยปีอย่า วายวายวาย โอเคเดี๋ยวเราออกมาทางนี้ก่อน ไปขวาปั๊บ ตกแค่นั้นมันจะตายจริงๆเหรอวะผมว่ามันไม่ตายแน่เลย โอเค กลับมาสู่ เนื้อเรื่องกันต่อ โอ้โหนี่ไงมันต้องไม่ตายไง ยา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 เออวิ่ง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  วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งยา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 อ่าไอ้ เอ้ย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  ใจเย็นใจเย็นตะกี้มันก็เป็นแค่การแสดงหรือ ก็ไม่ได้หัวร้อนอะไรอะไรหรอกนะแค่มันเป็นการแสดงให้แบบ entertain ให้ให้คนดูไง โอเคตะกี้ตายตรงนี้เลย <laughs> แล้วแต่บอกว่าคลิปนี้จะไม่ตายวะ โอเคทางนี้เป็นทางตันใช่ไหม เจอขอบคุณครับ เจอโน้ตอีกแล้ว โหนี่ไง จะเล่นกูอีกมั้ยเนี่ย ออกเอ๊ะทางนั้นไปไปได้แล้วขอออกขวากัน ออกขวาแค่ตรงไปแล้วค่อยออกซ้าย เราต้องสำรวจเราต้องสำรวจ ข้างล่างก็มืดเหมือนกันนะเนี่ยโคตรมืดเลย โอเค โอเคตรงนี้มีที่ให้แอบด้วย เดี๋ยวขอมาออกมาฝั่งนี้ก่อนเผื่อมีอะไรเผื่อมีอะไรให้เก็บ จะมีหรือเปล่าวะ โอเคตรงนี้เราก็ข้ามไปไม่ได้ ทางตันทางตันโอเครู้เรื่องรู้เรื่อง เราต้องสำรวจให้ครบนะครับทุกคนห้ามพลาดแม้แต่อย่างเดียว โอ้โห อันนี้แอบไม่ได้อีก โอเคงั้นไม่งั้นไม่เป็นไร อืมผีเต็มเลยอุ้ยโอ้โหจุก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 โอ้โหโคตรเยอะเลย โอ้โหไม่เอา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 ยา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  อุ้ยยาอ๋อ อ้า ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ค่อยๆเล่น ไม่ต้องหัวร้อน คือผมไม่หัวร้อนเลย ชิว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 เออ ปึ๊บปั๊บ เดี๋ยวเรามาฝั่งฝั่งนี้ซิฝั่งนี้ก็ไปได้ใช่ไหม มันมีที่ให้แอบมันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆเลยเนี่ย เอ้ยมีอะไรอะไรให้เก็บด้วยโอ้โห นี่ไง กูว่าทำไมมันถึงมีที่ให้แอบแอบเออเกือบไม่ทันเล่า ไปยังไปยังไปยัง เกือบตายละ โอเคมันจะไปละเหมือนมันจะไปแล้วครับทุกคนทีนี้ก็ออกมาได้ยัง โอเคออกมาได้สวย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 พี่สวย สวยพี่สวย อันนี้ไปได้ปะไม่ได้ทางตัน โอเค I got it แต่แม่งผีโคตรเยอะเลยมันต้องลงไปให้ให้ได้ดิวะ โอ้โหดู มันเดินกันมาอย่างนี้ให้ไปยังไงวะ โอเค วิ่งจุกจุก โอเคโอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห ไม่ได้ทางนี้ตันทางนี้ทางทางตัน ตันใช่ปะ โอเคมีอะไรให้เก็บด้วยเก็บก่อนเก็บปุ๊บโอเคสวย โอ้โหไม่ได้ไหมยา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  ยาให้ทั้งซี่ยาให้ทั้งซี่บอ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  วิยาวิจุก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 วิ่งวิ่งวิ่งเอาวิ่ง วิ่งแล้วเข้าไปแอบก่อนแอบแอบแอบ ยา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 กูตายไปแล้วสองรอบเอ้ยกูตายไปแล้วรอบรอบหนึ่งดิ แอบปั๊บโอเค โอ้ย มึงไปยังวะ ไปเถอะ อย่าทำร้ายฉันเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยมันยืนเฝ้าเลยเหรอวะ คือมึงจะรู้ดีขึ้นไปละ นั่นตัวอ้วนนั่นนั่นมันยังไม่ยืนเฝ้าเราเลยไอ้ตัวอ้วนๆที่เราวิ่งหนีมันมา โอเคมันยืนเฝ้าทีนี้เราก็ต้องวิ่งออกไปให้ได้นะครับทุกคน หนึ่ง สองไป โอเค เอาขึ้นนี่ขึ้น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 เออ เหมือนเราจะรอดแล้วนะครับทุกคนครับผม เอาเป็นกำลังใจให้ช่วยหนูน้อยคนนี้ด้วยนะครับผม ทีนี้เราก็ออกขวาทางที่เรายังยังไม่ได้ไป ออกซ้ายปึ๊บปั๊บรับโชค โอเค โอ้โห เล่นมานี่คือยังไม่เจอจุด save เลยนะ ขอจุด save หน่อยไม่ได้เลย โอ้โห โอ้โห ไม่เอาอย่างนี้ดิ อ๋อ ฉันต้องทำยังไงถึงมันจะผ่านได้เนี่ย ตะกี้คือเล่นแบบ safe safe มานะคือไม่ห้าวนะ อยากมีอาวุธชิบหาย <laughs> กูยิงให้หมดเลย ไอตัวนี้มันไม่วิ่งไปไปไหนใช่ปะ โอเค ค่อยๆเลาะไปกันเลาะ โอเค ไต่ขอบไต่ขอบแล้วมันเป็นสายสายไต่ขอบอยู่อยู่แล้วเว้ยโอ้โห ไอตัวไอนี่อีกแล้ววิ่ง โอเค อ๋อ วิ่ง กลับมาเหรอโอเคโอเคโอเค อยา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 แมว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 อยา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  เออ ทำไม ทำไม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 ต้องตาย บ่อยอะไรอย่างงี้ด้วยวะ โอ้ยขันเกี่ยวเด้สู โอเคทุกคน ไต่ขอบเหมือนเดิม ค่อยๆไป แล้วก็เจอเยวันนี้เหมือนเดิมมาดิเยวันกูก็วิ่งนี่ครับวิ่งดิเอเออ ตรงนี้จะผ่านไป ไปยังไงวะ ผ่านไปไม่ได้แน่เลย โอเคมันดูเหมือนว่าไอ้ไอ้วันนั่นมันจะหายไป หายไปแล้ว หรือเปล่าวะ เหี้ยมันต้องแบบล่อเรามาตรงตรงนี้แน่แน่เลย โอเคโอเคใจเย็นใจเย็นเอ้ยเจออะไรวะ เก็บเก็บเก็บเอาเก็บไม่ได้เหรอไอ้เหี้ยพี่ มีคนตายอยู่ตรงนี้ทุกคนเห็นเปล่าไอ้เหี้ยแม่งโคตร น่ากลัวเลย เจอ small key เจอกุญแจโอเค quest ก็ให้หาทางออกจากนี่ใช่ไหมเหมือนเดิมโอเค เราเจอกุญแจตอนนี้เราได้กุญแจแล้วแต่เรายังหาประตูทางออกไม่เจอเลยนะครับผม เราก็ไปหาทางออกหน่อยสิ อะไรวะ ไม่เอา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 โอ้โหโอ้โหไม่เอา อุ้ยอ้ายเฮ้ยเฮ้ยเผลอนิดเผลอหน่อยมันไม่ได้เลยนะ มันไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตายบ่อยชิบหายเลย <laughs> คือถ้าเกิดแบบถ้าเกิดเกมนี้นะแบบมีแบบ สถิติตอนจบเกมอ่ะคือไม่อยากดูการตายของตัวเองเลยมันต้องเกินยี่เกินยี่สิบรอบอ่ะเออ เกินแน่ๆ คือตายบ่อยมากเลย โอเค โอเค เอ๊ะโหกำลังกำลังจะพูดเลยว่ารอบนี้แบบเหมือนไม่เข้า cutscene แล้ว วิ่ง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  ยาโอเค อะไรของมึงวะ โอ้ยนอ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  กูเล่นอะไรของกูวะเนี่ย คนดูอย่าเพิ่ง ด่าผมนะ ผมเล่นกากเองอะต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคนมาตอนนี้ผมตั้งใจแล้ว ตั้งใจตั้งใจเออรอบนี้คือเอาจริงเอาจังละ ไม่ติดไม่ติดเล่นละ เอาจริงเอาจริง รอบนี้ผมจะเอาจริงให้ดู อ่ามึงมาอีกไอ้อ้วน ไอ้อ้วนวิ่งวิ่งหนีไอ้อ้วนเร็ว โอเค มันไปยังวะโอเคมันไปแล้วใช่ไหม โอเคโอเค เราจะไม่เล่นแบบผีผาม ต้องเล่นแบบใจร่มๆใจเย็นๆแบบ slowly slowly เออแหละ กุญแจโอ้โหกุญแจแล้วก็เก็บไปแล้วไปแล้วนี่หว่า แล้วเราจะลงมาทำไมวะเนี่ย แต่ดูกุญแจดิเราเก็บแล้วใช่ไหม กุญแจ โอ้โหนี่เราเก็บแล้ว โอเค เออทีนี้เราก็ต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ให้ได้ใช่ไหม โอ้โหยืนเฝ้าเลยอันนี้มันเข้าไม่ได้อีก ดูดิไม่มีคนนอนตายคนนี้ได้แม่งทำฉากแบบได้โคตรสยองเลย มันมันยืนเฝ้าวะ โอเค ประตูนี้ดูเหมือนจะเปิดไม่ได้ ต้องไปทางอื่น เอ่อ ต้องไปทางทางไหนวะเนี่ย โอเค เก็บก่อน โอเคอ้อ เอาเลยเอาตามสบายเลยพวกพวกผี พวกผีทั้งหลายเลย มึงนี่ก็น่าฆ่ากูดีจังเลย แล้วนะขอเช็คก่อนโอเคเราเก็บ small key เราเก็บมาแล้วโอเคทีนี้เราต้องหาทางออกจากไอ้นี่ให้ได้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทางออกมันอยู่ตรงไหนเราต้องเดินเดินแบบให้หาให้ทั่วแบบเลย แบบคล้ายๆการเดินเปิดเปิดแบบอะ you know ทางนี้เราไปยังเราไปมาหรือยังวะ นี่เราก็น่าจะไปมาแล้วเราแหละ ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลยเหี้ย ที่หยุดนิ่งไม่ใช่นะคือ กลัวโดนกลัวตายอีกไอ้ <laughs> คือเล่นตายบ่อยมาก โอเค ทุกคนผมทุกคนให้กำลังให้กำลังใจผม ด้วยนะครับผม ให้กำลังให้กำลังใจผมผมด้วย ผมจะไม่ตายแล้วผมจะค่อยๆเล่น แบบโหดๆเลยอ่ะ ทางนี้ก็ทางที่ตีไอ้ไอ้อ้วนนั่นใช่ปะ ประตูมันอยู่ไหนวะ ประตูเราหาไม่เจอทุกคน ไอ้เหี้ยมัน มันอยู่ไหนวะ อืมมัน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  มันอยู่ไหนวะประตูอะ ใจเย็นใจเย็น โอ้โหมันโผล่มาแล้วเหรอวะ อยาอยาอยาไม่เอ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 าอยาอยาอยาเออ โอเค ไปวะ ไอ้ตรงนี้มันโผล่กลับไปกลับมาแน่เลยกุญแจเราหายไปเนี่ย โอเคกุญแจเราจะจะไม่จะไม่หายนะครับทุกคนเก็บกุญแจไว้ให้ดีๆ เดี๋ยวขอกลับไปทางเดิมก่อน เราต้องพลาดอะไรสักอย่างไปแน่เลย อืม แล้วก็ตรงนั้นเราก็สำรวจไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยวขอกลับไปเช็คอีกรอบแล้วกันนะ เพื่อแบบ ขาดอะไรไป ขอเดินกันเก็บไปไม่น่าไว้ ค่อยๆเล่นกันค่อยๆเล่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 น เป็นยังไงคือทางออกใช่ปะ โอเคเราหาหน้า ตอนนี้เรามาตรงไหน ของโรงงานก็ไม่รู้นะครับทุกคน ใจเย็นๆใจเย็นๆ เฮ้ยไงทางที่เราโผล่มาเออแล้วทางนี้เนี่ยเป็นทางตันอะที่เราเข้ามาไม่ได้อะ เฮ้ยเก็บเลยเก็บเก็บเก็บเออสวย อืมมันอยู่ไหนวะเฮีย ตรงไปเหรอเอ้ยทางนี้มันตรงไปได้โอเคทางนี้เรายังยังไม่เคยเคยมาเก็บเลย โอเค โอ้โห ไม่ดีเลย วิ่ง โอเคโอเค แอบก่อนแอบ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 ไม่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 แอบแอบเนี่ยเจอที่ save แล้ว save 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 โอเค อ้าย ขอบคุณที่ save ขอบคุณที่ save ไว้ให้ตรงนี้ เฮ้ยเจออีกแล้ว ไม่หลุดพ้นสายตาของเราไปได้หรอกฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยอะไรวะโอ้โหโอ้โหเชี่ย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 ไม่เอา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 โอ้โหโอ้โห ยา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 โอ้โห โอ้ย มึงอีกแล้วมึงอีกแล้วมึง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  เอามันหายไปไหนวะ โอเคทางนี้มีทางลอดเข้าไปได้นะครับทุกคน ทางนี้ก็มีบันไดขึ้นโอเค ขึ้นบันไดไปก่อนเลยขึ้นปื๊ดปื๊ดปื๊ด เอาวิ่งวิ่งวิ่งยาวเลยเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปแล้วนะทุกคน ขอไปตรงกลางก่อนแล้วกันโอ้โห นี่ไงงานหยาบละ แต่มันไม่ตามมา เฮ้ยมึงเล่นลิ้นกูหรือวะเพื่อนโอเคได้เลย ลุกไล่อิดอ๋อดูเหมือนว่ามันจะล็อกอยู่ไงเราเราก็นั่นอ้ายจะใช้กุญแจที่เราไปหาเจอมาได้ได้แล้วใช่ปะ ก็ เปิดไปเลย ไงมันเปิดแล้วเยี่ยม เปิดอีกครับผมไป let's go โอ้ยลุยต่อลุยต่อจะได้เก่งกว่ามัน โอ้โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยทำให้กูตกใจหลายรอบแล้วนะมึงเนี่ย ไอ้เหี้ยมันโผล่ออกมาอีก วันเนี้ยกูยังแบบ กูกลัวอยู่ โอ้โหนี่ไงกูว่าละ ไอ้เหี้ยมันจะฆ่าแน่เลยไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยเสียวชิบหายเลยโคตรเสียวเลย เอาไงดีวะ หนึ่งสอง อึ๊บอ่อย อึ๊บเลยเวลา แบบ อึ๊บอึ๊บอะ โอเคโอเค ใจเย็นเย็น หนึ่งสองวิ่ง วิ่ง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  เก็บก่อนเก็บโอเค อย่า อย่าไม่เอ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 าวิ่งวิ่งวิ่งโอเค เก็บปั๊บโอเคสวย โอ้ดูเหมือนว่าจะรอดแล้วนะครับทุกคน ดูเหมือนเราว่าเราจะรอดแล้วทีนี้เราก็ต้องหาทางออกให้ได้ใช่ไหม ทางออกนี้มันอยู่ตรงไหนวะ เมื่อกี้เราไปเจออะไรมาวะ อ๋อเราเจอ กุญแจอีกอันหนึ่งเนี่ยตอนแรกเราเราเจออันนี้ แล้วก็ไปเก็บทางที่ เราวิ่งไปตรงเนี้ยเออมาเจอกุญแจอัน นี้เออ เสียงหัวใจมันดังนี่หมายเอ๊ะเสียวเสียวเสียวแบบไม่ใช่ไม่ใช่เสียวนะคือเสียวแบบแบบมัน jump scare อะ แค่แหละ ทางนี้เรายังไม่ได้ไปใช่ไหมโอเค ใจเย็นก่อน ค่อยๆเดิน <laughs> ไม่กล้าวิ่งไปเลย โอ้โห เสียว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  โอ้โหโคตร มืดด้วย โอ้โหโอ้โห โอ้โหทางนี้ทางนี้มันเป็นทาง ทางตันเหรอ โอเคโอเค ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นก่อนนะครับทุกคนค่อยๆเล่นแล้วกันนะ โอ้โห วิ่งตามมาอย่างนี้อย่าวิ่ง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  ออกซ้ายโอเค โอ้ อ้าว อะไรวะ วายวายวายมันโดนเสียบตายเหรอ วายสมหน้าสมหน้าสมหน้า เฮ้ยตะกี้มีอะไร ไปผ่านหน้าเราไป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 ด้วย แล้วก็มีดาวอยู่ตรงนี้ โอ้โห มือโอ้โหไอ้มือตรงนี้ไอ้มือนี้กูจำได้ดีเลยไอ้มือที่เราแบบไปหนีไอ้ตะขาบมาจากคราวที่แล้วเออถ้าทุกคนแบบยังไม่ได้ดูคราวแล้วก็ไป ดูหน่อยนะครับคลิปนั้นสนุกมากมากเลย สนุกมากไปดูไปดู โอเค ก็เข้า cutscene กันแล้ว หวังว่าเราจะออกได้แล้วนะ ไม่มีอะไรมันดักหน้านะ โอเค สวย ประตูมันเปิดให้ให้เองเลยเหรอ มันจะ easy กันกันไปเลยไหม โอเค save ก่อน save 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 เป็นคลิปที่ โคตร เหนื่อยที่สุดเลย เหนื่อยมาก คลิปนี้ก็อาจจะดูแบบ มั่วๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าผมก็ลกด้วยแหละเออต้องขอโทษด้วยนะ โอเคทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยด้วยหน่อยไว้มาเจอกัน Yomawari Night Alone part ที่เจ็ดใหม่นะครับทุกคน เจอกันครับเจอกันครับผม